บึงเกาะแก้วมณีสังวาลย์ จุดพิกัดอยู่ที่บ้านหนองบง ตำบลหนองเอียน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เป็นสะพานบุญที่เกิดจากการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของชาวบ้าน ที่ได้สร้างกันขึ้นเพื่อเป็นสะพานให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาในบึงเกาะแก้ว ได้ข้ามโดยสะดวกสบาย และให้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้มาทำบุญ และที่สำคัญสำหรับลูกหลานองค์ปู่พญานาค บนเกาะแก้วมณีสังวาลย์ยังมีองค์ปู่พญานาคราช และองค์ปู่ย่านาคีนาคราชอีกด้วย ได้มีโอกาสผ่านไปคำชะอีก็อย่าลืมแวะขอโชคขอลาภกันนะครับ ออกจากเกาะแก้วแล้วเราก็จะพาทุกท่านไปเจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์ของแม่ชีแก้วเสียงรำอยู่ที่บ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร แม่ชีแก้วเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นและหลวงตามหาบัว ได้รับรองจากหลวงตามหาบัวว่าเป็นแม่ชีที่ได้บรรลุธรรม เจดีย์ศรีไตรรัตน์นี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกนึกถึงคุณของแม่ชีแก้ว และยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวของแม่ชีแก้วเอาไว้ให้ได้ศึกษา บริเวณด้านในจะมีรูปเหมือนของแม่ชีแก้ว และก็อัฐบริขารต่างๆ ในสมัยที่แม่ชียังมีชีวิตอยู่ สำหรับใครที่เดินทางกันมา ก็แวะได้เดินทางกันไม่ไกล
มันร่วงแล้วก็เก็บกิน